เรื่องของ health สำคัญครับ ทีนี้มาดูเรื่องของ wealth กันบ้างนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เราลองกลับไปดู ถ้าหากว่ามีการทำ benchmarking benchmarking มีความหมายว่าเราใช้มาตรฐานเดียวกัน ในการวัดศักยภาพของแต่ละประเทศในการที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ครั้งนี้ทางด้าน Bloomberg นะครับได้มีการวัดหรือว่า benchmarking ประเทศต่างๆ ที่มีระดับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มันเป็นเวลามาแล้วเนี่ยเป็นเวลาประมาณสักปี สี่ เดือนนะครับว่าแต่ละประเทศนั้นมีความสามารถในการที่จะฟื้นตัวทางเศรษฐกิจได้มากน้อยขนาดไหนนะครับโดยวิธีการของเขาหรือว่า approach ในการที่เขาจะวัดนั้นเขามีปัจจัยทั้งหมด สิบสอง ปัจจัย แล้วก็จะมาให้คะแนนในแต่ละปัจจัยว่าในแต่ละปัจจัยนั้นเนี่ยแต่ละประเทศทำคะแนนได้เท่าไหร่ มาดูกันนะครับว่า Bloomberg ที่บอกว่ามี สิบสอง ปัจจัยในการวัดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง บ้านเราเมื่อสักครู่เราเฉลยไปแล้วนะครับที่เทมเพลตด้านหน้าเลยคืออันดับที่ สามสิบเก้า จาก ห้าสิบสาม ประเทศ ทีนี้ไปดูไส้ในนะครับว่า สิบสอง ตัวแปรนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ข้อแรกเลยครับ อัตราส่วนการกระจายวัคซีนอันนี้เป็นต่อประชากรนะครับโดยอิงจากจำนวนโดสที่ฉีด แล้วก็ไปหารกับจำนวนประชากรกันด้วย ซึ่งเมื่อสักครู่เราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับสองครับความเข้มข้นของมาตรการล็อกดาวน์สามครับปริมาณผู้โดยสารทางอากาศในช่วง สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อเทียบกันกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วกันด้วย เพราะการบินไปมาหาสู่คือ flight นี้เป็นการระบุนะครับว่าชีวิตจะกลับมาเหมือนเดิมขนาดไหนแล้ว ถัดมาครับเส้นทางการบินไม่ว่าจะเป็น flight เข้า inbound หรือว่า outbound กันด้วย ที่เชื่อมกันกับประเทศอื่น ๆ ที่ได้มีการเปิดบินไปแล้ว ปัจจัยที่ ห้า ครับ อัตราของผู้ติดเชื้อนะครับต่อจำนวนคน หนึ่งแสน คนนะครับในช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา ปัจจัยที่ หก ครับ อัตราการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อในช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา เจ็ด ครับจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดเลยต่อ หนึ่ง ล้านคนนะครับ ปัจจัยที่ แปด ครับ อัตราส่วนผู้ติดเชื้อเทียบกันกับผู้ที่ได้รับการตรวจครับ เพราะเชื่อแบบนี้ถ้าเกิดว่าจำนวนการตรวจนั้นยังมีจำนวนไม่มากนัก ก็มีความเสี่ยงว่าอาจจะมีผู้ติดเชื้อเยอะ แต่ยังไม่สามารถพบได้เพราะว่ายังมีการตรวจที่ไม่ครอบคลุมนักสักเท่าไหร่กันด้วย แปด ครับคือการเดินทางไปทำงานนะครับ แล้วก็ที่ที่ทำงานก็ดีที่ร้านค้าของผู้คนเมื่อเทียบกันกับช่วง pre covid ก็คือก่อนการแพร่ระบาดไปด้วย ปัจจัยที่ สิบ ครับคือการคาดการณ์ จี ดี พี นะครับของปี หกสี่ ว่ามีประมาณการเป็นเท่าไหร่กันบ้าง ซึ่งอันนี้พูดเผื่อไว้ได้เลยว่าประมาณการบ้านเรานั้นต่ำลงเรื่อยๆ ตอนนี้หลุด สองเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ก็จะเป็นตัวถ่วงพอสมควรนะครับ ปัจจัยที่ สิบเอ็ด ครับคือความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุข และปัจจัยสุดท้ายคือดัชนีการพัฒนามนุษย์ Human Development Index กันด้วยนะครับโดยที่กรอบเวลาในการที่เขาจะดูนะครับในการทำวิจัยก็คือ สิบหก เดือนด้วยกันนะครับก็ประมาณสัก หนึ่ง ปีเกือบๆที่จะ หนึ่ง ปีครึ่งกันด้วย เขาใช้คำว่ารวมออกมาให้คะแนนในแต่ละหมวดหมู่ สิบสอง หมวดหมู่เหล่านี้ และจะออกมาเป็นคะแนนของแต่ละประเทศ บ่งบอกว่าประเทศไหนมี resistance หรือมีความสามารถในการต้านทานการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้มากกว่ากัน อันดับที่หนึ่งครับเราไปดูที่ตารางกันบ้างอันดับที่หนึ่งนี่ไม่ต้องลุ้นนะฮะสหรัฐอเมริกาครับเพราะว่ามีแนวโน้มต่างๆนะครับถือว่ากลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้มากที่สุดกันด้วยปัจจัยหนุนสำคัญครับก็คือการกระจายวัคซีนครอบคลุม ประชากรกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศเข้าไปแล้วคือ ห้าสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เรื่องของจำนวนไฟล์ที่บินไปมาทางอากาศเริ่มต้นกลับมากระเตื้องดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหลายพื้นที่ไม่ต้องล็อกดาวน์ไปแล้ว อันดับที่สองครับชัดเจนเลยก็คือนิวซีแลนด์นะครับอันนี้เขาก็ควบคุมการเดินทางออกนอกประเทศได้เป็นอย่างดีด้วยระยะเวลากักตัวที่ยาวนานก็คือมีความเข้มงวดสูงเพิ่มการควบคุมอัตราการติดเชื้อให้อยู่ในระดับต่ำที่ใกล้ศูนย์กันต่อเนื่องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถึงแม้ว่าวิถีชีวิตจะกลับมาคล้ายเดิมแต่ว่านิวซีแลนด์เองยังคงปิดตั้งการเดินทางเข้าออกกันอยู่ด้วยทีนี้มาดูบ้านเรากันบ้างครับอันดับที่สามสิบเก้านะครับมีคะแนน ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง นี้นะครับเขาถือว่า ด้านที่ไทยทำได้ดีครับก็คืออัตราการตายที่ค่อนข้างต่ำนะครับเมื่อเทียบกับจำนวนผู้ติดเชื้อแต่ในมุมกลับสิ่งที่ด้อยที่สุดเลยคือเรื่องของประมาณการทางเศรษฐกิจซึ่งถือได้ว่าเติบโตค่อนข้างน้อยทีเดียวนะครับประมาณการตอนนี้หั่นแล้วหั่นอีกจนกระทั่งเหลือต่ำกว่าสองเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วด้วยนะครับนอกเหนือไปจากนี้อีกหนึ่งจุดด้อยเลยก็คือศักยภาพในการกระจายวัคซีนให้กับพลเมืองซึ่งตอนนี้นะครับดูจากตัวเลขเมื่อสักครู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่านะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูจากตัวเลขที่เขาคำนวณตอนนี้อยู่ที่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกันกับประเทศกลุ่มบนซึ่งเขามีศักยภาพในการกระจายวัคซีนนั้นเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วด้วยนะครับทีนี้ครับสิงคโปร์ซึ่งอยู่อันดับที่สิบสามอันนี้คล้ายกันกับนิวซีแลนด์ครับวิถีชีวิตเกือบเป็นปกติผู้ป่วยนั้นเกือบๆที่จะเป็นศูนย์เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังคงมีการปิดกั้นการเดินทางเข้าออกกันอยู่ด้วยนะครับสำหรับประเทศที่รั้งท้ายกันบ้างนะครับได้แก่อะไรบ้างครับอินเดียมาเลเซียฟิลิปปินส์อาร์เจนตินานะครับแม้ว่าสามในสี่ประเทศเหล่านี้อันนี้ยกเว้นฟิลิปปินส์ประเทศเดียวนะครับกระจายวัคซีนได้เกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรกันไปแล้วแต่การควบคุมการแพร่ระบาดนั้นถือว่ายังเข้มข้นและยังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ทำให้คนยังไม่สามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้สักเท่าไหร่กันเลยนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของการทำ benchmarking ซึ่งก็จะเป็นข้อดีว่าด้วยมาตรฐานเดียวกัน ไม้บรรทัดเดียวกันเทียบกันแล้วมาเรียงกัน เราอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่จุดไหนเป็นจุดแข็งแล้วก็จุดไหนเป็นจุดด้อยกันด้วยนะครับเรื่องของประมาณการ จี ดี พี ก็คงจะไปผูกกับเรื่องของศักยภาพในการกระจายวัคซีนนั่นแหละครับ